โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เสริมวิชาขาเหล็กซุปเปอร์เล็กจนต้องเปลี่ยนแผน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับสำหรับวันนี้ครับก็ถือว่าอยู่กับรายการอัปเดตข่าวสารจากศึก ONE Championship ครับก็ถือว่าวันนี้นั้นเก็บประเด็นเล็กประเด็นน้อยครับเอามาพูดคุยกันครับสำหรับคู่เอกในศึก ONE หนึ่งหกแปด ครับที่จะเป็นทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่จะได้เจอกันในวันที่เจ็ดกันยายนที่จะถึงนี้ครับก็ถือว่ากระแสแรงต่อเนื่องครับสำหรับคู่นี้ครับไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นประเด็นไปหมดครับถือว่ากระแสดีสุดๆสำหรับศึก ONE Championship สำหรับการจัดคู่ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กให้เจอกันในครั้งนี้ครับก็ถือว่าหลังจากที่ประเชิญหน้ากันครับในศึก ONE ลุมพินีซึ่งในศึกวันนั้นครับทางด้านน้องชายของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้มีโอกาสขึ้นชกแล้วก็เก็บชัยชนะไปในไฟท์ที่สองด้วยการน็อกเอาท์ไปแบบสวยงามและทั้งคู่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กเผชิญหน้ากันซึ่งก็ถือว่าทำให้มี story สุดๆครับสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าวันนี้ครับเรามาอัปเดตการฟิตซ้อมของทั้งสองคนหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้หรือว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าว่าทั้งสองคนนั้นรูปร่างร่างกายครับเพียบพร้อมพร้อมแล้วหรือยังสำหรับศึกใหญ่ที่จะถึงในศึก ONE หนึ่งหกแปด ในวันที่เจ็ดกันยาที่จะถึงนี้ครับซึ่งก็ถือว่าสำหรับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับก็ออกมาเคลื่อนไหวต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ซึ่งเจ้าตัวครับมี Facebook ด้วยนะครับซึ่งแอดมินจะขึ้นในหน้าจอให้ทุกท่านครับสามารถไปกดติดตามและก็ดูการเคลื่อนไหวของนักมวยสำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้คนนี้ก็ได้ครับซึ่งสำหรับการฟิตซ้อมของเจ้าตัวนั้นก็ถือว่าต่อเนื่องครับหลักๆก็ถือว่าเป็นเรื่องของพลังหมัดครับสำหรับเรื่องของการเตะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราทราบนะครับในรุ่นฟลายเวทที่เขาเคยอยู่นั้นเรื่องของจังหวะสองหรือจังหวะฝีมือของนักชกชาวต่างชาติคนนี้ทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นั้นก็ถือว่าทำได้ดีไม่น้อยเลยครับสำหรับเจ้าตัวในเรื่องของจังหวะสองในเรื่องของการถอยแล้วก็เก็บอาวุธคู่ต่อสู้ครับพอในการขึ้นมาในรุ่นแบนตัมเวทครับรู้สึกว่าทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นั้นจะมีพลังหมัดที่แกร่งและก็แรงมากครับและด้วยน้ำหนักที่เจ้าตัวนั้นปีนขึ้นมาทำให้เจ้าตัวนั้นมีพละกำลังที่เหลือล้นและในเรื่องของร่างกายของเจ้าตัวนั้นดูแกร่งแล้วก็กำยำสุดๆครับสำหรับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซึ่งดูจากรูปภาพครับที่แอดมินได้นำมาขึ้นแล้วก็สไลด์โชว์ครับดูจากการฟิตซ้อมของเขาแล้วก็ร่างกายของเขานั้นถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับโอ้โหดูแกร่งมากๆกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยครับถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการฟิตซ้อมวิทยาศาสตร์การกีฬาการควบคุมการกินทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเขาพร้อมทุกวันครับนี่แหละครับเป็นตัวอย่างของแชมป์โลกในการเตรียมตัวเพราะว่าเจ้าตัวนั้นต้องขยันมากกว่าผู้ท้าชิงอยู่แล้วครับสำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซึ่งก็ถือว่าส่วนมากครับในการเคลื่อนไหวของเจ้าตัวครับก็ยังอยู่ในประเด็นเดิมๆนะครับว่า and still แชมป์อยู่ที่เดิมครับสำหรับโพสต์ที่เจ้าตัวได้โพสต์นั้นก็บอกว่าฉันอยู่ในระดับใหม่ทั้งหมดฉันพร้อมที่จะรักษา สิ่งที่เป็นของฉัน นั่นก็คือเข็มขัดของเขาในรุ่นแบนตัมเวทในกติกามวยไทยเส้นนี้นี่เองครับ ซึ่งก็ถือว่าเจ้าตัวครับมีความมั่นใจมากนะครับ ว่าตอนนี้อาจจะเป็น new แฮกเกอร์ตี้ครับไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ครั้งนี้ซึ่งตัวของเขานั้นก็ถือว่ามีความมั่นใจอย่างมากครับ และเขาก็ดีใจด้วยนะ ที่จะได้เจอกับซุปเปอร์เล็กเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งในตำนานของมวยไทยที่เจ้าตัวนั้นได้ให้สัมภาษณ์ครับสำหรับซุปเปอร์เล็กแต่ดูจากรูปร่างของเจ้าตัวครับโอ้โหดูร่างกายครับหัวจรดเท้าแข็งแกร่งจริงๆครับกล้ามนี้เป็นมัดๆเลยครับโอ้โหทุกส่วนเลยครับแกร่งสุดๆสำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้น่าจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วนะครับสำหรับเขาและล่าสุดครับสำหรับเจ้าตัวเองครับก็ได้ออกมาโพสต์คลิปคลิปหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นกระแสเลยแหละซึ่งก็ถือว่าเป็นคลิปที่เจ้าตัวนั้นยืนให้ทางด้านเทรนเนอร์ครับเตะขาครับซ้อมลูกเตะรับด้วยแข้งซ้ายครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเองเป็นคนที่เตะขวาได้ดีครับเลยต้องใช้แข้งซ้ายในการรับครับสำหรับพับนอกก็ถือว่าเป็นการโชว์วิชาขาเหล็กครับสำหรับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซึ่งก็ถือว่าแผลนี้ครับอาจจะเป็นแผลฝังใจเขาหรือเปล่าครับเพราะไฟต์แรกที่เคยเจอกันนั้นทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็ถือว่าเป็นมวยฝีมือเหมือนกันครับและก็ทางด้านซูเปอร์เล็กก็ถือว่าเป็นมวยฝีมือซึ่งสำหรับไฟต์ในอดีตที่เคยเจอกันครับสังเกตได้เลยครับถ้าเกิดว่าใครไปย้อนดูนะครับยกหนึ่งยกสองโดนต่อโดนครับเวลาเตะรู้สึกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นั้นจะสะดุ้งและก็อาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับลูกเตะเจาะยางของทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับและนี่ครับก็อาจจะเป็นที่มาครับของการฟิตซ้อมของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในการรับแข้งขวาของทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในคลิปคลิปนี้ครับและก็หลังจากคลิปนี้กระจายออกไปครับทางด้านซูเปอร์เล็กครับก็ได้เปลี่ยนแผนใหม่ครับก็ถือว่าแซวกันเล่นเฉยๆแหละครับซึ่งทางด้านซูเปอร์เล็กนั้นก็แก้การซ้อมทันควันเลยนะครับทางด้านซูเปอร์เล็กบอกว่าไม่ซ้อมเตะแล้วครับซ้อมศอกดีกว่าและก็มีคลิปออกมาครับซึ่งก็เป็นการซ้อมของซูเปอร์เล็กครับโดยการใช้ศอกล้วนๆเลยครับดูวิชาศอกของซูเปอร์เล็กนั้นน่าจะลับศอกมาตั้งแต่บุรีรัมย์ครับขึ้นไปที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเราดูจากการสับศอกของซูเปอร์เล็กนั้นโอ้โหไฟต์นี้เราน่าจะได้เห็นศอกของซูเปอร์เล็กคมๆแน่นอนครับอาจจะเป็นการแซวกันเล่นหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านซูเปอร์เล็กเพราะว่าไฟต์แรกครับที่เจอกันที่ประเทศอังกฤษนั้นทางด้านซูเปอร์เล็กก็ชนะ ที เค โอ ด้วยการสับศอกเข้าไปที่ปลายคิ้วซ้ายของทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นี่แหละครับจนทำให้เกิดแผลเวอะครับแล้วก็โดนจับแพ้ไปในที่สุดสำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในไฟต์อดีตที่ผ่านมาครับก็ถือว่าสำหรับเนื้อตัวของซูเปอร์เล็กครับในการฟิตซ้อมศอกครั้งนี้ครับเราดูได้เลยครับว่าหัวไหล่แล้วก็ช่วงตัวของซูเปอร์เล็กนั้นก็ถือว่าดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาพอสมควรครับสำหรับการเพิ่มน้ำหนักไปชิงในรุ่นแบนตัมเวทครั้งนี้ครับน่าจะเพิ่มประมาณห้ากิโล ซึ่งดูจากหัวไหล่แล้วก็ดูจากรูปร่างของเจ้าตัวครับซึ่งดูใหญ่และก็ดูหนามากๆครับดูกำยำพอสมควรครับก็เหมือนที่เจ้าตัวบอกนะครับดูจากแผ่นหลังของทางด้านซุปเปอร์เล็กแล้วซึ่งดูแล้วครับน้ำหนักนี้น่าจะเป็นน้ำหนักปล่อยๆที่แบบว่าเต็ม weight ของซุปเปอร์เล็กเหมือนกันครับสำหรับน้ำหนักแบนตัมเวทของเจ้าตัวครับซึ่งดูจากร่างกายแล้วอาจจะไม่ lean อาจจะไม่ได้มีกล้ามเนื้อใหญ่ขนาดนั้นครับแต่ดูจากช่วงของบั้นกล้ามเนื้อแล้วครับก็ถือว่าดูสมส่วนครับซึ่งมัน balance กับความสูงของเจ้าตัวครับถือว่าเรื่องของร่างกายของซุปเปอร์เล็กนั้นก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับสำหรับซุปเปอร์เล็กก็ถือว่าสำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับออกมาแก้วิชาเตะเจาะยางของซุปเปอร์เล็กขวาทางเดียวครับซึ่งทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นก็ออกมาโชว์วิชาศอกครับเป็นวิชาที่เผด็จศึกมาในไฟต์ล่าสุดตอนที่เจอกับเจ้าตัวในอดีตกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซึ่งก็ถือว่ามาณจุดนี้ครับทั้งคู่นั้นมีความพร้อมอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนครับสำหรับน้ำหนักปล่อยๆของซุปเปอร์เล็กด้วยแล้วก็เป็นน้ำหนักในไฟต์ที่สามของทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้หลังจากที่กระชากเข็มขัดมาจากน้องโอครับซึ่งดูจากการออกอาวุธดูจากการฟิตซ้อมทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นั้นพลังหมัดแล้วก็พลังเตะของเขานั้นก็ถือว่ามีครบเครื่องอาวุธหนักเหมือนที่ครูแจ็คบอกครับส่วนทางด้านซูเปอร์เล็กนั้นก็ถือว่าครบเครื่องเหมือนกันครับแต่เป็นการปีนน้ำหนักไปครั้งแรกของเจ้าตัวซึ่งจุดนี้ครับอาจจะเป็นข้อเป็นห่วงเล็กๆน้อยๆของแฟนมวยที่แอบเป็นห่วงทางด้านซูเปอร์เล็กแต่ทางด้านซูเปอร์เล็กก็มั่นใจนะครับว่าการปีนน้ำหนักขึ้นไปครั้งนี้นั้นเจ้าตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอนครับก็ถือว่าในคลิปนี้ครับถือว่าเป็นการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันครับสำหรับแอดมินก็ถือว่ายกประเด็นมาพูดคุยกันแล้วในส่วนของพี่ๆแหละครับมีทัศนคติความคิดเห็นอย่างไรครับสำหรับทั้งสองคนในการฟิตซ้อมและก็ร่างกายครับในการอัปเดตล่าสุดของทั้งสองคนนั้นมาถึงจุดนี้แล้วนั้นพี่ๆชอบใครอย่าลืมคอมเมนต์ลงนะครับวันนี้เวลาหมดแอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ